สวัสดีครับพบกับ Zerzis นะแล้วเราอยู่ในเกม Creature of Sonaria นะวันนี้เราอยู่กับน้องกลอราคัสนะครับซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวเจ้ากลอราคัสนะครับว่ามีความสามารถอะไรบ้างแล้วก็โหดหรือเปล่านะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กับ Zerzis ด้วยเลยครับกลอราคัสนะครับเป็นสัตว์บกสัตว์กินพืชขนาดกลางนะที่มีค่าพลังชีวิตที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ นะโจมตีที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะค่า stamina ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะระยะเวลาในการเจริญเติบโตที่ สามสิบสอง นะน้ำหนักอยู่ที่ สามพัน ปอนด์นะความเร็วในการเคลื่อนที่การเดินอยู่ที่ สามสิบหก การวิ่งที่ แปดสิบเจ็ด นะเอฟเฟกต์แฝงของน้องครับมีสามัคคีคือพลังนะแล้วก็มีชาร์จนะครับนักว่ายน้ำคล่องแคล่วนะบล็อกพิษ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บล็อกปีด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะโจมตีการบาดเจ็บ หนึ่งจุดห้า นะ pack healer แล้วก็บล็อกการบาดเจ็บ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความสามารถในการใช้งานมีหุ้มเกราะกับระเบิดแสงนะครับส่วนสีเนี่ยผมจะปรับตามนี้เลยนะเป็นแบบนี้เลยนะ โอ้โหข้างหน้าเรามีตัวอะไรไม่รู้นะฮะเดี๋ยวผมกดดูก่อนมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็มีตัวเด็กตัวหนึ่งนะครับจะมาเอาเรานะเบิ่ง เบิ่งทุย ดูดูดูซึ่ง skill ที่ติดตัวกับน้องมาตอนเด็กนะครับมี Harden แล้วก็มี Dizzying Flat นะลักษณะท่าทางการเดินก็ดูทะมัดทะแมงดีฮะแต่เหมือนกับเขากำลังจะเหยียบหนามหรือเหยียบตะปูอะไรสักอย่างนะทำท่าเจ็บตลอดนะ <laughs> เหยียบแล้วเจ็บนะ เอาเอา เอาเอา เฮ้ยตัวนี้มันเอาเรื่องว่ะ โดดน้ำเลยซึ่งตอนที่เราทดสอบการว่ายน้ำเนี่ยน้องมีการว่ายน้ำที่คล่องแคล่วนะครับมี Agile Swimmer นะครับก็ถือว่าการว่ายน้ำผ่านนะฮะว่ายน้ำได้ปลอเลยนะครับตัวเมื่อกี้มันกัดร้อยหนึ่งเลยนะตัวอะไรวะแถวนี้เถื่อนจริงนะไม่แน่จริงนี้อยู่ไม่ได้นะครับอาหารที่น้องกินนี่จะเป็นพวกพืชผักนะฮะโอ้โหผลไม้มีแค่นี้เองนะฮะและตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเจ็ดสิบสี่คนนะครับรวมผมก็เป็นเจ็ดสิบห้าคนนะฮะ ซึ่งเพิ่มความท้าทายในการรีวิวนั่นเองนะ <laughs> นั่นแหละซึ่งตอนนี้เราก็ต้องรอก่อนนะครับเรายังไม่สามารถที่จะทำอะไรผีผามได้นะส่วนการวิ่งน้องก็ถือว่าทำได้โอเคนะครับแต่ดูไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะ เนี่ยดูไม่ค่อย smooth วิ่งแบบวิ่งคล้ายๆกับ lag อ่ะเออ <laughs> นะกินเบอร์รี่กับกินไอโตมาติไอทุยไอโตมาติอะไรนะกินเบอร์รี่กับกินแอปเปิลไม่เหมือนกันเนี่ย hunger ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ grow time นะครับลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ stamina regen นะครับอ๋อคือกินเบอร์รี่กับกินตัวแอปเปิลนะไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆโอ้แถวนี้มีสัตว์ใหญ่แตกสองตัวเลยนะครับ แตกใกล้กันเลยนะน่าจะต้องมีอะไรแปลกๆซ่อนอยู่ครับเพื่อนๆแต่ด้วยความที่ตอนนี้เซิร์ฟมันเจ็ดสิบกว่าคนนะ แต่ผมไม่ค่อยเห็นใครเลยนะเขาอยู่ไหนกันหมดเนี่ยมาฟังเสียงน้องกันดีกว่านะครับเสียง friendly ว้าวเสียง friendly นี่ร้องยาวเหมือนกันนะ broadcast เสียง voice เสียง voice โอเค เสียง aggression อ่ะเฮ้ยเอาเรื่องอยู่ แต่ดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เอาละเราโตขึ้นแล้วนะฮะ โตทางจะไวนะเพราะว่าผมเอาบัฟ กินผลไม้ปีศาจมานะฮะ ระเบิดแสงนะฮะ ความสามารถระยะไกลส่งผลให้กระทบต่อผู้เล่นที่อยู่ในระยะ ทำให้เกิดการควบคุมที่ไม่สม่ำเสมอและส่งผลต่อวิสัยทัศน์อย่ามาใกล้นะอย่ามาใกล้นะ วอร์เดนดัมล่า มันจะลดระยะเวลาในการเติบโตนะครับ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราเติบโตไวขึ้นนั่นเองนะครับ ไอตัวข้างหน้านี้เราไม่รู้ตัวอะไรนะแต่ว่าอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่านะครับโอ้โหสีนี่ วิงวังมากเลยนะฮะดูสีซะก่อน เติบโตเป็นขั้นที่สามเรียบร้อยเลยนะครับ สำหรับเจ้ากอราคัสเดี๋ยวมาฟังเสียงคำรามของน้องกันดีกว่านะครับเสียงเฟลลี่ เย็บ เสียง broadcast ว้าว เสียง voice อ้าว เสียง aggression เอ้ผมชอบเสียง broadcast มากกว่านะครับ เดี๋ยวไปดูท่าโกครับดูดิอือหือ อือนี่มัน ตำนานเทพสามตาหรือเปล่า โอ้โห ท่าโก อือหืออือหือ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย มันกัดกันมันกัดกัน เฮ้ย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  เฮ้ยมันกัดอันนี้จังวะ โอ้โห เชี่ย เมื่อกี้มันมาคู่นะมันมาคู่อ่ะ อ้าวใครไม่รู้นะครับผมสะดุ้ง กัดไปสองทีแตกนะฮะ ไปแก้แค้นไปแก้แค้น เดี๋ยวเราต้องกดท่าสองใส่ก่อนนะ แล้วก็เราก็กดท่าหนึ่งนะฮะอ้าวแถวนี้อือหือศพเต็มเลยนะเกินกาด ข้างหน้าเรามีตัวอะไรวะน่ะ เพ่นดีก่อนไหม <laughs> ผมลงน้ำนี่ผมคิดดีหรือเปล่าเนี่ยในน้ำเต็มเลยในน้ำเต็มเลย รีบขึ้นฝั่งแล้วรีบขึ้นฝั่งแล้ว หืยเกือบไปแล้ว สรุปคือเราต้องย้อนกลับไปทางเดิมนะ ผมเจออีกรอบที่ผมจะย้อนกลับไปบวกแน่นอนนะฮะ บอกเลย อยู่ข้างบนนี้แหละ ไม่น่าใช่ละเราจำผิดคน <laughs> เราจำผิดคน นั่นน่ะตัวข้างหน้าหรือเปล่า เนี่ยผมจำไม่ได้อ่ะ มันตัวสีแดงๆเหมือนกันน่ะ จบแล้วเพื่อนๆเราจำไม่ได้เฉยเลย นู่นน่ะแล้วก็นกไฟเต็มไปหมดเลยนะฝั่งนั้นน่ะ อือหือมาเป็นแก๊ง แล้วก็ศพเกลื่อนกลาดเลยเต็มไปหมดเลย น่าจะไม่อยู่แล้วนะครับพวกตัวซ่าๆเนี่ย เอาเอา อะไรอ่ะโอ้ มาฆ่ากันเฉย อือหือ เอาดีเอาดี ไปไหนแล้ว แม่มันบินหนีไปแล้ว โอ้โห โอ้โหจบกัน กดฮาร์เดนไปฟรีนะฮะอย่าให้เจออย่าให้เจอ เฮ้ยมันกัดตัวข้างบน อ่าไปไหนแล้ว แม่ไม่มีหักปีกนะ อือหือกัดไม่โดน อือหือ อือหือกวนตีนจริงนะไอ้สองตัวนี้ แม็กมันต้ามันจะกัดเราหรือเปล่า เอา กูนั่งให้พ้นเลย นั่งให้พ้นเลย พ่นได้พ่นมาน้องเออมีตัวฮิวให้ด้วย เอาดี โอ้โหกดนี้ไม่ทัน โอ้โหมันบินไปอีกแล้ว แตก แตกไปดิ โอ้โห มากัดเราอีกไอตัวดำนี่ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับรีวิวเจ้ากลอราคัสนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าเล่นอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็รีโมเดลมานี่ค่อนข้างจะสวยมากๆเลยนะเออซึ่งสีที่เราแต่งออกมาก็แล้วแต่สไตล์เลยครับ ใครชอบแบบไหนนะสำหรับ Zerzis ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม Zerzis bye bye